ครับอิสราเอลนั้นได้ประกาศในวันอังคารนะครับว่าได้ระดมโจมตีใส่เป้าหมายในฉนวนกาซาหลายร้อยครั้งในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลกล่าวว่ากองทัพของเขานั้นเพิ่งเริ่มต้นการโจมตีกลุ่มฮามาสในกาซาครับ ครับเป้าหมายในการโจมตีครั้งล่าสุดของอิสราเอลนั้นรวมถึงย่านชุมชนริมาลในกาซาซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยงานของรัฐบาลของฮามาสหลายแห่งโดยเนทันยาฮูกล่าวในช่วงค่ำวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นว่าสิ่งที่เราจะทำกับศัตรูในช่วงไม่กี่วันจากนี้จะส่งแรงสั่นสะเทือนต่อพวกเขาไปอีกหลายชั่วอายุคน กองทัพอิสราเอลกล่าวว่าได้ระดมกำลังสำรอง สามแสน คนเพื่อเตรียมตอบโต้การโจมตีของกลุ่มฮามาสในดินแดนอิสราเอลที่ติดกับฉนวนกาซาพร้อมระบุว่ากลุ่มฮามาสได้ยิงจรวดเข้ามาในอิสราเอลแล้ว สี่พันห้าร้อย ลูกนับตั้งแต่เริ่มการโจมตีเมื่อวันเสาร์นะครับ ทางด้านโฆษกกองกำลังฮามาสขู่ว่าทุกครั้งที่อิสราเอลโจมตีใส่เป้าหมายพลเรือนในกาซาโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้านั้นจะมีการสังหารตัวประกันทีละคนจากราวทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่กลุ่มฮามาสจับกุมตัวไว้ ขณะเดียวกันรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลโยอาฟ กาแลนต์กล่าวผ่านวิดีโอว่าอิสราเอลนั้นจะบุกยึดกาซาอย่างสมบูรณ์และจะตัดขาดสาธารณูปโภคต่างๆสำหรับดินแดนของปาเลสไตน์แห่งนี้รวมทั้งไฟฟ้าเชื้อเพลิงอาหารและน้ำซึ่งเป็นคำขู่ที่สร้างความกังวลให้แก่องค์กรสิทธิมนุษยชนที่เกรงว่าจะเป็นการทำร้ายประชาชนที่อาศัยอยู่ในกาซาและละเมิดกฎหมายสากล
While I recognize Israel's legitimate security concerns, I also remind Israel that military operations must be conducted in strict accordance with international humanitarian law.
ครับเลขาธิการใหญ่สหประชาชาติแอนโตนิโอ
Civilians must be respected and protected at all times.
กูเตเรสกล่าวว่าแม้ความกังวลด้านความปลอดภัยของ
Civilian infrastructure must never be a target.
อิสราเอลเป็น เรื่องที่เข้าใจได้แต่ปฏิบัติการ ใดๆทางทหารต้องเป็นไปตาม
And we already have reports of Israeli missiles striking health facilities inside Gaza,
กฎหมายด้านมนุษยธรรม ด้วย โดยต้องหลีกเลี่ยง การมุ่งเป้าไปที่ประชาชนและโครงสร้างพื้นฐานด้านพลเรือน
as well as multi-story residential towers mosques.
ตัวเลขผู้เสียชีวิตในวันจันทร์นั้นเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน โดยอย่างน้อย เก้าร้อย คนเสียชีวิตในอิสราเอลและราว เจ็ดร้อย คนในกาซาซึ่งคาดว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นจะพุ่งสูงกว่านี้และตอนนี้มีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายเกือบ หกพัน คนนะครับ รายงานระบุว่ามีชาวต่างชาติเสียชีวิตในอิสราเอลจำนวนมากรวมทั้งพลเมืองอังกฤษฝรั่งเศสอาร์เจนตินายูเครนเนปาลกัมพูชาและไทยซึ่งตอนนี้มีรายงานว่าไทยนั้นมีประชาชนเสียชีวิต อย่างน้อย สิบแปด คน ซึ่งอีกสักครู่คุณนิติการนั้นจะมีอัปเดตนะครับ นอกจากนี้รัฐบาลสหรัฐนั้นยืนยันว่ามีชาวอเมริกันเสียชีวิต สิบสี่ คนและอีก ยี่สิบ คนไม่ทราบชะตากรรม เวลานี้รัฐบาลหลายประเทศกำลังเร่งหาทางที่จะนำพลเมืองของตนออกจากอิสราเอล ขณะที่สหประชาชาติระบุว่ามีประชาชนในกาซาที่ไร้ที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับ บรรดาผู้นำของชาติตะวันตกรวมทั้งสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี และอิตาลี ต่างมีแถลงการณ์ร่วมสนับสนุนรัฐอิสราเอล และประณามกลุ่มฮามาส ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐกล่าวเมื่อวันอังคารประณามกลุ่มฮามาสที่ก่อเหตุโจมตีอิสราเอลในช่วงสุดสัปดาห์ว่าเป็นความชั่วร้ายที่แท้จริง และยังให้คำมั่นที่จะสนับสนุนอิสราเอลด้วยครับ
And let there be no doubt, the United States has Israel's back. We will make sure the Jewish and democratic state of Israel can defend itself
ครับผู้นำสหรัฐกล่าวว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าสหรัฐจะสนับสนุนอิสราเอล
today, tomorrow.
เราจะทำให้แน่ใจว่าอิสราเอลสามารถปกป้องตนเองได้ในวันนี้ พรุ่งนี้เหมือนกับที่เราทำอยู่เสมอ อารีฮาโร อดีตหัวหน้าคณะการทำงานของนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูกล่าวกับ วี โอ เอ ว่าอิสราเอลไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการเข้าสู่ความขัดแย้งนี้หลังจากที่กลุ่มฮามาสเลือกโจมตีในวันสำคัญที่สุดทางศาสนาของชาวยิว เขาบอกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่อิสราเอลคาดหมายมาก่อน แต่เมื่อเราถูกลากเข้าไปและมีการประกาศสงคราม เป้าหมายที่ชัดเจนนั้นมีอยู่อย่างเดียว คือการทำลายโครงสร้างการก่อการร้ายในกาซาอย่างถาวร เพื่อรับประกันว่าประชาชนอิสราเอลจะไม่ต้องเผชิญกับความโหดร้ายแบบนี้อีกต่อไป ด้านประธานาธิบดียูเครน โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้โยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอลกับการรุกรานของรัสเซียในดินแดนของยูเครน เขาบอกนะครับว่าปีศาจร้ายตัวเดียวกัน แตกต่างเพียงแค่การโจมตีอิสราเอลนั้นเป็นฝีมือของกลุ่มก่อการร้าย แต่ยูเครนถูกรุกรานโดยรัฐก่อการร้าย อย่างไรก็ตาม เกธ อัลโอมารี นักวิชาการแห่ง Washington Institute for Near East Policy กล่าวกับ วี โอ เอ ว่าการตัดสินใจของอิสราเอลต่อจากนี้จะมีความสำคัญยิ่ง เขาบอกว่าหากอิสราเอลจำกัดขอบเขตของสงครามนี้ไม่ให้เสียหายต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ และให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด ก็เชื่อว่าอิสราเอลจะได้รับการสนับสนุนจากนานาประเทศต่อไป แต่หากอิสราเอลใช้กำลังเกินกว่าเหตุ แรงหนุนนั้นก็จะเปลี่ยนไป และว่ารัสเซียและจีนจะใช้เหตุการณ์ความไม่สงบนี้ในการหาแรงสนับสนุนฝ่ายของตนเช่นกัน ซึ่งนั่นถือเป็นการทดสอบสำคัญของรัฐบาลสหรัฐอีกด้วยครับ